ชาวต่างชาติก้มเก็บขวดน้ำ ขวดน้ำมันตกไปคนขับนะ ด้วยความที่ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปแบบขัดเบรกเหยียบเบรกไม่อยู่นะก็ก้มลงไปเก็บรู้ตัวอีกทีขึ้นมาอ้าว
อา
เสยเสาไฟส่องสว่างไปซะแล้วแต่ กู้ภัยบอกตอนจะไปช่วยนี่สิพี่ มันแปลกจังเลยเอาไปดูกันหน่อยครับ
Come on, calm down, calm down. They are here because you are have accident. You make accident. Now they need to call the truck to pull your truck off.
นี่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
คนที่บอกว่า calm down calm down
อืม
เมียน่ะ
อ๋อเมียเอง
เมียกำลังบอกให้ผัวซึ่งเป็นชาวต่างชาติอายุ 65 ปีบอก you calm down แปลว่า
แบบใจเย็นๆสงบลงหน่อย
ใจเย็นๆหน่อยเจ้าหน้าที่เขาจะมาช่วยเอารถคุณออกจากไอ้เสาไฟส่องสว่างที่คุณชนเขามาช่วย
อืม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ผัวไปโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ไม่ให้เขาช่วย เนี่ยถนนสายละหารทรายบ้านกรวดคุณผู้ชมอยู่ที่บุรีรัมย์ เมียบอกสามีขับรถออกไปกินข้าวนอกบ้านระหว่างทางขวดน้ำตกลงไปตรงที่วางเท้า ก็ก้มลงไปเก็บเงยหน้าขึ้นมาอ้าวรถคาเสยเสาไฟส่องสว่างเสียแล้ว
เออ
สามีแสดงอาการฉุนเฉียวใส่เจ้าหน้าที่ที่เขาจะไปช่วยเสียอีกอาจจะเพราะตกใจกับอุบัติเหตุหรือเปล่าเมียเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
จะไปกินข้าวที่ร้าน 99 แล้วก็
อ่า
ขวดไอ้น้ำเกเตอร์เลด
เนี่ยต้องให้รถ อ่า
ขวดน้ำเกเตอร์เลดอะมันร่วงแล้วแกบอกว่าแกก้มลงหยิบแล้วก็บุ้มแกว่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่า แค่นั้นเอง แล้วแกตกใจ
ใช่เหมือนแบบเสียหลักหรืออะไร
แล้วแกทำไมใครมาช่วยอุตส่าห์ผมมาช่วยจังไล่เลยไปไกลๆไปเลยไปเลย
อ๋อแกจะเป็นอย่างนี้แกจะเป็นคนอย่างนี้พี่อย่าไปถือสาแกเลยนะเพราะว่า
อ่า
ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการที่แกผ่าตัดสมองมาหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นก็ ต้องแนะนำครอบครัวนี้นะว่าถ้ามันจะไปมีเหตุหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองบางทีก็เอาไปดูใบอนุญาตขับขี่ก่อน
ค่ะ มาขับรถอะอืม
ไปดูใบอนุญาตขับขี่ก่อนอันดับหนึ่งดอกที่หนึ่งเลยว่ามีไหมใบอนุญาตขับขี่ถ้าไม่มีปล่อยมาได้ยังไงเนาะถ้าเกิดไม่พร้อมจริงๆก็อย่าไปขับเลยเพราะว่าอันนี้ยังดีแค่เดือดร้อนตัวเองแต่ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองอย่างเดียวเสาไฟส่องสว่างก็งบรัฐเหมือนกันเดี๋ยวท่านก็ต้องไปชดใช้ทรัพย์สินทางราชการเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะได้ไม่ไปเกิดอะไรขึ้นกับใครเขาจะได้ไม่มาฉุนเฉียวด้วยไม่เป็นไรก็โบกเรียกแอปเอาก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มีกันแล้วนะบุรีรัมย์มีไหมเข้าใจว่า ก็ว่ารถเอาละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบใหญ่โตนะครับ ก็ถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดขวดน้ำมันหล่นน่ะจริงๆอ่ะให้ชะลอรถ
อืม
แล้วก็
แอบก่อน
จอดชิดซ้ายแอบก่อนแล้วก็จะหยิบออกจะอะไรก็ว่าไปแต่ในมุมคนขับเนาะ ก็กลัวว่ามันจะไปขัดแล้วเดี๋ยวชะลอมันก็ไม่ได้ก็กดเบรกไม่ได้ก็เอาลงไปเก็บเลยง่ายกว่ายิ่งคุณผู้หญิงอ่ะคุณเหมือนฝันน่ะ
แต่นิดเดียว อืมบางทีบางคนถอดรองเท้า
โทรศัพท์มือถือชอบผลิดลงไปอ่ะ
แล้วก็รองเท้าส้นสูงอะบางทีอะถอดเอาไว้อะ
อุบัติเหตุมาเท่าไหร่แล้วนะรองเท้าส้นสูงไปขัดเบรกเนาะ
ใช่ อะเพราะฉะนั้นเตือนกันเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ